คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงเต็มเวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก 45 OVR ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ผมมีฟุตบอลมานำเสนอสำหรับสกอร์สูงแรกนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป VIP เฉลยประจำวันที่ 14 เดือน 10 64 นะครับ คนที่จะได้ดูคลิปนี้เนี่ยก็เป็นคนที่อยู่ในกลุ่ม VIP เท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจเข้ากลุ่มนี้ดีแบบนี้ก็ @45OVR ที่เดียวเท่านั้นครับ และตอนนี้ทาง 15 นาทีเนี่ย ก็มีเปิดบริการรูปแบบใหม่นะครับ ครอบคลุมผู้ที่ต้องการที่จะซื้อรายวันแล้วนะครับ เพียงในราคา 15 บาทต่อวันเท่านั้นนะครับ และทางเราเนี่ยจะคัดคู่ที่ดีที่สุดจำนวน 5 คู่ต่อวัน เช่น VIP 1 2 และผลงานพี่เสือที่อันดับที่ดีที่สุดอันดับ 1 2 3 นะครับ และตอนนี้เนี่ยทางเราเนี่ยก็ได้เปิดระบบซื้อขายผ่านทางแอดมินแล้วนะครับ สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ แค่เพียง 15 บาทต่อวันเท่านั้น ใครที่สนใจทัศนะรายวันเนี่ย ก็แอดไปได้เลยนะครับ @OVR168 นะครับ @OVR168 ที่เดียวเท่านั้นครับ ก็ สรุปผลงานของเมื่อคืนนะ ถือว่ากราบขออภัยด้วยนะครับ คือเจ้าบ้านยิงยังไงก็ยิงไม่เข้านะครับ ยิงตั้งแต่นาที 46 หลังจากนั้นก็ไม่มีประตูเลย ก็ถือว่า ซวยกันไป ก็ วันนี้นะครับขอไปฟุตบอลบราซิล CPY นะครับ ก็ฟุตบอลบราซิลเยาวชนนี่แหละ คู่ระหว่างทานาบิ SP เยาวชนนะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนออตเต้U20นะครับ ก็มาเริ่มต้นกันเลยนะคู่นี้เนี่ย ราคาเนี่ยให้ออตเต้นี่แหละออกไปเยือนนะครับ ต่อครึ่งลูกจ่าย 0.80 ให้รอง 1.000 นะครับ ส่วนราคาสูงต่ำเนี่ยเปิดมาที่ 2.75 จ่ายสูง 0.90 จ่ายต่ำ 0.90 และราคาพูเนี่ย ให้ออตเต้ชนะ 1.73 พูเสมอที่ 3.60 และให้พูเจ้าบ้านชนะ 3.80 ซึ่งลักษณะของราคาแรกเนี่ยคือเจ้าเนี่ยให้ความสำคัญกับออตเต้นะครับ ว่าจะสามารถกินราคาตรงนี้ไปได้นะครับ และราคาปัจจุบันเนี่ย ก็ยังนิ่งอยู่ปกตินะ ก็ยังจ่ายเท่าเดิมเหมือนเลยก็จ่ายออตเต้ 0.80 จ่ายเจ้าบ้าน 1.00 ผู้เสมอเนี่ย ก็ยังนิ่งอยู่ปกตินะครับ ยังไม่มีขยับอะไร แต่ว่าผู้เสมอของออตเต้เนี่ยเริ่มขยับไหลไปที่ 1.75 และให้ผู้ออตเต้ชนะ ผู้เสมอ 3.60 นิ่งอยู่แต่ว่า พูของทานาบิ SP นะเจ้าบ้านเนี่ยให้ชนะ 3.75 ซึ่งลดลงมานิดหน่อยนะครับ ส่วนราคาสูงต่ำเนี่ยก็ยังนิ่งอยู่ปกติจ่าย 0.90 จ่ายต่ำ 0.90 ปกติ ซึ่งบอลคู่นี้ที่ผมจับมานะครับก็เพราะว่าเห็นราคาพูกับราคาสูงต่ำเนี่ยเป็นตัวชี้วัดอะไรหลาย ๆ อย่างสำหรับบอลคู่นี้นะ ก็เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ทานาบี้เนี่ย นัดที่แล้วเนี่ยผมจำได้ผมให้มิลาโซไปก็ชนะไป2-0 ออกไปเยือนมิลาโซเนี่ย ไปเจอราคา1ลูกแพ้ไป 2-0 นะครับส่วนสถิติของทานาบี้เนี่ย 4-5 นัดหลังสุดเนี่ยเล่นในบ้านเนี่ยคือชนะ3แล้วก็เสมอ2นะแต่ชนะ3เนี่ยมีสกอร์ตั้งแต่ครึ่งแรกเนี่ย ทั้ง3นัดเลยนะครับส่วนที่เสมอเนี่ยก็ถ้าเราตีเฉลี่ยเลยคือ5นัดหลังสุดเนี่ยทานาบี้เนี่ยเล่นในบ้านเนี่ยยิงคู่แข่งได้ทั้งหมด4นัดเลยนะครับนัดล่าสุดเนี่ยที่วันที่1เดือน10เนี่ยก็เสมอ 0-0 แต่ว่าสถิติการยิงครึ่งแรกของทานาบี้เนี่ยก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์นะครับทุกครั้งที่ทานาบี้เล่นในบ้านเนี่ย รับประกันมีประตูจากทานาบี้เนี่ย1ลูกแน่นอนครับส่วนออตเต้เนี่ยสถิติการเยือนเนี่ย ก็เยือนเมื่อวันที่1ออกไปเยือน SCRC บราซิลเนี่ยกดไป3-1ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับบอลคู่นี้เนี่ยเพิ่งแข่งขันไปไม่กี่นัดนะครับของทานาบี้เนี่ยแข่งไปแล้วประมาณ11 นัดนะครับถ้าเราเฉลี่ยเนี่ยของทาราบี้เนี่ยเฝ้าลังเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนี่ยถือว่าการันตีการมีประตู1ลูกอย่างแน่นอนส่วนออตเต้เนี่ยออกไปออตเต้เนี่ยแข่งไปแล้ว2นัดออตเต้เนี่ยออกไปเยือน SC บราซิลเนี่ยชนะมา 3-1 แล้วก็เล่นในบ้านเนี่ยชนะเกมโอ 5-0 ออตเต้ U20 ยังอยู่ในช่วงที่มีความมั่นใจสุดๆนะครับว่าวันนี้เนี่ยจะมาทุบเจ้าบ้านได้อย่างแน่นอนแต่ด้วยที่ว่าทานาบี้ SP เนี่ยของเยาวชนเนี่ย แข็งแกร่งครับในบ้านแต่ว่าราคาพูของออตเต้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยราคาพู 1.75 กับ 1.73 เนี่ยเป็นราคาพูของบอลที่ต่อครึ่งลูกคือชนะนะคือเจ้าเนี่ยสนับสนุนให้ออตเต้บุกไปคว่ำทาราบี้ในบ้านได้เลยนะครับสาเหตุที่ผมให้บอลคู่นี้ก็เพราะว่าราคาพูเนี่ยน่าจะขาดตั้งแต่ราคาพูแรกซึ่งผมก็มองว่าคู่นี้น่าจะมีประตูเกิดขึ้นกันทั้งสองฝั่งแต่ถ้าให้ใครจะชนะเนี่ยผมก็ยังมองว่าออตเต้มีสิทธิ์ชนะได้นะครับแต่เรื่องของโลกของฟุตบอลความฟุตบอลเนี่ย มันไม่มีอะไรที่มัน 100% อยู่แล้วนะครับส่วน ราคาเนี่ย ตัวราคาสูงต่ำเนี่ยเราลองสังเกตดูจ่าย 0.90 จ่ายต่ำ 0.90 ทั้งราคาตั้งต้นและราคาปัจจุบันเนี่ยซึ่งผมก็ยังมองว่าการจ่ายราคาตรงนี้จะต้องมีใครกินเต็มและเสียเต็มไปอย่างแน่นอนสำหรับของบอลนัดนี้ ก็ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมวิเคราะห์คู่นี้ออกมานะครับซึ่งผมมองว่าการจ่ายราคาสูงต่ำเต็มเวลาเนี่ยมันผิดปกติเอามากๆนะครับและอีกอย่างเนี่ยการจ่ายราคาพูของออตเต้เนี่ย ออกไปเยือนครึ่งลูกเนี่ยแล้วจ่ายแบบ 1.7 เนี่ยคือเป็นราคาพูของบอลต่อชนะนะส่วนพูเสมอเนี่ยของบอลที่ต่อครึ่งลูกเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ย จะต้องมันอยู่ที่ 3.60 ขึ้นและ 3.40 ขึ้นแต่ว่าของออตเต้เนี่ยคือมันก็อยู่ในเกณฑ์นะมันอยู่ในเกณฑ์หมดเลยก็อยู่ที่ว่าออตเต้อยู่ที่10เนี่ยจะทำได้ไหมแต่ว่า2นัดล่าสุดอย่างที่ผมบอกเนี่ยออตเต้เนี่ยมีความมั่นใจมากๆเพราะว่า2นัดล่าสุดที่แข่งไปเนี่ย ถลุงคู่แข่งมาถึง8ประตูนะแล้วก็เสีย1ประตูส่วนของไอ้ทานาบี้ SP เยาวชนเนี่ยการที่มาเล่นในบ้านเนี่ย 5 นัดหลังสุดเนี่ยมันยิงคู่แข่งได้ถึง 4 นัดนะและมีสกอร์ครึ่งแรกถึง 4 นัดนะแต่นัดที่แล้วเนี่ยมันเสมอมอนเต้ไป 0-0 ซึ่งผมก็มองว่านัดนี้เนี่ยจะต้องเกิดประตูกันทั้งสองฝั่งและดีไม่ดีเนี่ยอาจมีสิทธิ์ออกสูงเต็มเวลาด้วยสำหรับคู่ทานาบิ SP เยาวชนนะครับก็วันนี้นะครับไปสกอร์สูงแรกฟุตบอลเยาวชนบราซิลนะครับ CPY คู่ทานามิ SP เยาวชนเปิดบ้านรับการมาเยือนออตเต้U20 นะครับถ้าครึ่งแรกไม่มาเนี่ยก็ย้ำครึ่งหลังทันทีนะครับส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มดีๆแบบนี้ก็ @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับและใครที่สนใจทัศนะรายวันเนี่ย ก็แอดไปได้เลยนะครับ @over168 นะครับ @over168 ที่เดียวเท่านั้นก็ สำหรับผลงานเมื่อคืนนี้ผมก็ขอกราบอภัยด้วยนะครับเพราะว่าถ้าใครได้ดูสดเนี่ยจะเห็นเลยคือเจ้าบ้านเนี่ยยิงยังไงก็ยิงไม่เข้าและลูกแรกมานาทีที่46หลังจากนั้นยิงไม่เข้าเลยซึ่งผมเองก็ผิดหวังและผมเองก็กราบขอโทษสมาชิกด้วยนะครับก็วันนี้ขอให้ได้เอาคืนกับผมสวัสดีครับ